สวัสดีท่าน
ทำไมข้ามาอยู่ที่นี่ล่ะ
นั่นสิข้าก็ไม่รู้เหมือนกันท่านมายังไงอยู่ๆท่านก็กระโดดมาเลยหรือ ที่นี่เรียกว่าเรียกว่าเรียกว่าโบสถ์แล้วที่ท่านยืนอยู่หน้าสุดนี่คือ
มันมีรหัสผ่านอ่ะ
มา
นี่ไงเสียงผมส่งให้แล้ว
ภาคีอะท่านซึ่งเกี่ยวกับพวกอาหารเกี่ยวกับพวกของอะไรเงี้ยท่าน ข้างหลังส่วนข้างหลังสุดตรงนู้นนะท่านเป็น
เอาฆ่ากันได้ปะ
คล้ายๆกับเรือนที่พักอะท่าน
โดนใบเหลืองอะดินะค่ะ
ถ้าท่านว่างๆท่านลองไปสร้างเตียงกับสร้างกล่องเก็บของของท่าน
เดี๋ยวผมจะไปจะไปแป๊บนึง
ตรงนั้นเหรอครับ
ตรงเนี้ยมันจะพอมีที่ว่างๆให้ท่านอยู่
ก่อนอื่นมีมีข้าวให้ข้ากินไหม
ข้าวใช่ไหมเดี๋ยวข้าไปดูในนี้ให้ท่านท่านเข้าไปในสภาของ สภาก่อนสิ
หลายวันอยู่
ท่านดูข้าก่อน ท่านหันมาดูข้าก่อน
ข้
าไม่ได้กินข้าวมายี่สิบวัน
กินอะไรมาหลายวันใช่ไหม โอเคโอเคท่านไปนั่งรอใน ก่อนก็ได้
เคยเห็นว่าฉันเต้พอ
แต่ภาคีที่นั่นจะมีอาหาร
เดี๋ยวมันดึงผมไปด้วยให้มันดึงผมไปด้วย
โคตรโคตรกลางเลย
ท่านท่านนั่งรอก่อนให้ข้าค้นๆให้ท่าน
ขอบคุณท่านมากนะครับ ฟังกูมาทำอะไร
กับข้าวให้ด้วยวะ
เฮ้ยเอาเรื่องจัด
มามาเข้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 ามา
กูทำอะไรเนี่ย
มาขำๆก่อนนะเนี่ย
ท่านข้า ยังไงดีอะท่าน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 มานั่งโต๊ะได้ไหมเดี๋ยวข้าจะวางบนโต๊ะแต่ท่าน ถ้าข้าวางพื้นแล้วมันจะดูไม่ค่อยสวยงามโอเคท่าน ตอนนี้เราถ้าเป็นของกินเราจะมีอยู่นี่นะท่านมีเนื้ออยู่สักสองสามชิ้นเนี่ยท่านเอาไปก่อนได้เลย
ทำมาด้วยว่ะดีจังวะ
อันนี้ให้หมดเลยเหรอครับ
แน่นอนเลยท่านท่านหิวมากข้าเลยให้ท่านหมดเลย
ขอบคุณมากท่านผู้เจริญ ทำไมข้ากดกินไม่ได้ล่ะ
ท่านท่านต้องยืนก่อนนะท่านยืนแบบข้าท่านถึงจะเก็บมันกินได้
มาแล้วมาแล้ว
ข้าลืมบอกไปถ้าท่านนั่งท่านจะกินไม่ได้อ่านั่นแหละค่อยๆกินนะท่าน ใจเย็น
ๆแล้วข้ามีโอกาสจะอ้วนหรือเปล่า
ท่านต้องออกกำลังกายนะแต่ดูจากสภาพท่านแล้วน่าจะต้องกินอีกเยอะท่าน
สกินอีกเยอะ
เอาดึงแล้วดึง
คนนี้คือใครล่ะท่าน
ดึงแล้วดึงแล้ว
คนนี้เหรอชื่ออาจารย์ไม้ล่มมาท่านเขาก็มาน่าจะมาสักพักหนึ่งแล้วอะท่าน
อาจารย์ดูอ้วนท้วนจังเลยนะท่าน
โอ้ข้ากินเยอะท่าน
อาจารย์พอจะมีม้าสักตัวไหมล่ะ
มีจะหมาได้ไหมท่าน เอาไปก่อนเลยท่าน
ถ้าท่านกินอิ่มแล้วเดี๋ยวข้าพาขึ้นไปบนวิหารหน่อยนะ
งั้นข้าขอเก็บใส่เสื้อได้ได้ได้หรือเปล่า
ได้เลยท่านท่าน ได้เต็มที่เลยท่านที่นี่เป็นครัวของเราอะท่านสำหรับประชาชนทุกคน
ไอ้เหี้ย ไอ้หัวร้อน
สวัสดีท่านท่านมายังไงอีกอะท่าน
ท่านข้าหิวมากเลยท่าน
อ๋อท่านหิวใช่ไหมสักคนหนึ่งโอเค
เอาข้าแบ่งให้ข้าแบ่งให้ท่านข้าแบ่งให้
โอ้ขอบคุณมากท่าน
พากูไปอย่างนอดดิ
อืมอืม
เออมันติด เออมันติด
ค่อยกินนะท่านมีอีกเยอะท่านเดี๋ยวข้าหยิบมาให้
ท่านข้าหิวอืม
นี่ท่านท่านท่านมีอยู่บนโต๊ะท่านเอาได้เลยเต็มที่เต็มที่ข้าเลี้ยงข้าเลี้ยง
โอ้ขอบคุณมากเลยท่าน
อ่าท่านหิวน้ำไหมข้ามีน้ำชาด้วยเอาท่านอ่าหิว
เอาหมดเลยครับเอาหมดเลยครับผม
ค่อยๆกินนะท่านใจเย็นๆ
อืมอืม ท่านอร่อยมากครับอร่อยมากครับ
พวกท่านมาจากที่ไหนกันเนี่ย ทำไมดูเหมือนท่านไม่ค่อยได้กินอะไรเลยอ่ะ
ข้าโดนขับไล่ลงจากท้องฟ้า
อ๋อ
ข้ามาจากทะเลตอนใต้ครับ
ข้าข้ามาจากแดนเหนือครับ
พูดปกติเจอ
พวกท่านมีความสามารถอะไรพิเศษบ้างไหมอ่ะอืม
ข้าวิ่งเร็วเป็นเหมือนลี้
ข้ามีซี่โครงที่สวยงาม
อะไรคือวิ่งเร็วเหมือนลี้วะ คุยอะไร กูเนี่ยอะไรกูเนี่ย
เลยท่าน ไม่ สุดยอดสุดยอด แต่ข้ากลัวท่านหนาวอ่ะท่านใส่เสื้อไหนก็ดีนะ <laughs> โอเคโอเคท่านนี่แหละอาหารการกินท่านกินได้พอเนาะตอนนี้เรามีกันประมาณนี้ละท่าน ปกติท่านพอจะหาอาหารเป็นไหมอะท่าน
นั่นใคร
เนี่ย
นั่นใครใคร
โอ้มาอีกแล้วทำไมวันนี้แขกเยอะจังเลย
สวัสดีแขก
เชิญสวัสดีท่าน
นั่นใคร
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ผมมันดึงออโต้เหรอผู้เล่นใหม่
สวัสดีครับ
ท่านชื่อยังไง
อ๋อท่านเพิ่งมาที่นี่ใช่ไหม
ใช่ข้าเพิ่งมาที่นี่
ท่าน วันนี้ท่านหิวบ้างไหมหรือท่านต้องการอะไรเป็นพิเศษบ้างไหม
ข้าอยากได้เสื้อผ้าเพื่อใส่
เสื้อผ้าเหรอท่านลองดูตรงนี้อ่ะมันจะมีเสื้อผ้าอยู่นะท่านเป็นกล่องๆอะท่าน อันนี้ท่านท่านลองเลือกตามใจชอบได้เลย
โอ้ข้าขอบคุณท่าน
ได้เลยท่านเชิญเชิญตามสบายเนาะ จริงๆข้าก็อยากเตือนพวกท่านเกี่ยวกับลูกสมุนซาตานไว้อย่างสูงนะสำหรับท่านที่มาใหม่ ตอนนี้ หลังจากที่เราไปดับไฟกองที่สี่นะข้ารู้สึกว่าเจ้าซาตานซึ่งเป็น คล้ายๆกับหัวหน้าฝั่งที่ไม่ดีแล้วกันนะพูดตรงๆอะนะตอนนี้มันกำลังหมายหัวที่นี่อะนะ และทุกคนที่อยู่ที่นี่อะนะเพราะฉะนั้น ก็อยากให้ท่าน ถ้าท่านใช้อาวุธอะไรเป็นหรือท่านพอจะมีอาวุธติดตัวก็ระวังตัวไว้ให้ดี ที่นี่อาจจะเป็นเป้าโจมตีของพวกลูกสมุนซาตานได้ทุกเวลา หลังจากเวลานี้เป็นต้นไปอะนะ
คนปั่นกล้ามเลยวะ
ข้างหลังนั้นใครอ่ะ
ปั่นกล้าม
ท่านที่อยู่ข้างหลังคนนั้นคือใครเหรอ
อ๋อแต่นั้นน่าจะเป็นเกี่ยวกับกองกำลังเซเบรัสนะท่าน
เที่ยววันละ
สวัสดีท่าน วันนี้ผู้คนเยอะแยะนะท่าน เขาน่าจะเดินทางมากันใหม่อะ อืมท่านมีอะไรแนะนำไหม
อืมทำไมของท่านอย่างนี้ล่ะ
เสียงทีวีเข้า
อันนี้ท่านต้องลองคุยดูนะอืมมีมีสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษอีกสามท่าน ซึ่งท่านนี้น่าจะมาก่อน แล้วก็อีกสองท่านนี่มาแบบหิวโซกันเลยท่าน เชิญเชิญเชิญ เชิญคุยได้นะ
หิว
อ๋อแล้วก็จริงๆข้าอยากจะพาท่านทั้งหลายที่มาใหม่นะขึ้นไป ที่วิหารข้างบนหน่อยอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่า
สภาพแบบนั้นแหละจังหวะเนี้ย
ใช่ใช่ไม่รู้เหมือนกันว่าข้างบนเขาจะ
ข้าอยากเห็น
ได้ได้เชิญเชิญทางนี้ก่อน
อย่าวิ่ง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 
ห้ามวิ่งเหรอ
โอ้ยขาดช่วงนี้ข้าเฝ้าที่นี่มานานนะนะแบบเหงาเหงาๆกันเลย
แต่แต่นุ่นวิ่งนะ
ไม่ค่อยได้คุย <laughs> ถ้าท่านอยากจะฟังประวัติจากที่นี่ค่ะ จะเล่าให้ฟังคร่าวๆนะ
ในบองเพิ่งมาไม่รู้ประวัติเขาเยอะจังวะ
ที่สุดท้ายอะนะที่ เป็นคล้ายๆกับป้อมปราการสุดท้ายของมนุษยชาตินะที่พวกท่านต้องเดินทางกันมา
เหี้ยเดิน
เพราะว่าที่อื่นจะโดน
เลย
พวกเกี่ยวกับ
เรื่องหักอะ
อ่าลูกสมุนซาตานถล่มกันมาหมดแล้วอะท่านอืมแล้วที่แห่งแรกที่ข้ามาถึงก็คือที่นี่ท่านเห็นสิ่งก่อสร้างนี้ไหม นี่ ทางซ้ายมือของท่าน นี่แหละข้ามาที่นี่เป็นคนที่สองอะท่าน อืมจากป้ายชื่อท่านน่าจะรู้นะ
ท่านคือคน ช่วยกันสร้างที่นี่เหรอ
ไม่ใช่ท่านที่นี่เกิดก่อนที่ข้าจะมาแล้ว
เกิดก่อน
นี่คน
อ๋อ
คนที่ค้นพบคนแรกจะมีชื่อที่นี่ท่าน เขาชื่อโอเว่น
วันต้องตอบเจ้าขาวัน
นี่ท่านเห็นทางซ้ายมือไหมนะโอเว่นเขามาถึงก่อนข้า ส่วนข้าเป็นคู่ที่มาที่สองและเป็นพาลาดินข้าจะชื่อทอมมี่ทอมมี่ล็อกฮาร์
เดี๋ยวผมเล่นอะไรเนี่ย
นี่ข้าอยู่ฝั่งขวา
ท่านว่ายังไงนะอันนี้คืออัสลานเหรอ แต่ว่าที่นี่คือนาเนียละสิ
นั่นสิ
ท่านพูดอะไรของท่านน่ะ
เอาไม่รู้จักนาเนียเหรอโอ้จบละ นาเนียจะดัง
เนี่ยแหละท่าน ที่นี่จะเรียกว่าโบสถ์นะอืมแล้วก็ข้างหน้าท่านจะมีเกี่ยวกับคำ ทำนาย ซึ่งแต่ละ
เราไม่รู้จักแล้วเขาตัดบทเลย
แต่ละวันมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆตรงนี้ท่านลองตีความเอาเอง อืมใช่
ที่นี่คือที่ใดเหรอ
ที่นี่เรียกว่าโบสถ์
นี่ห้องอะไร
หรือเอว
นี่ห้องอะไร
ท่าน
ตามตามตามมาตามนี่ห้องอะไร
ใช่แล้ว
ห้องสาร
หากท่านศรัทธาในพระผู้เป็นเจ้าท่าน
อันนี้คือห้องอะไรครับท่าน
เดี๋ยวมันจะโผล่หน้ามานะเจ้าผม
เมื่อก่อนมันเป็นห้องสารภาพบาปมานะข้าเลยยืมเป็นคล้ายๆกับห้องห้องส่วนตัวที่ข้ามานั่งพักมานั่งสารภาพบาปกับพระเจ้านะ
อยากสารภาพบาปเลย
ประมาณนี้แหละท่าน
คนคนที่นั่นเขาอยากสารภาพบาปครับท่าน
โอ้โหเมื่อกี้นี่ข้าก็รับไปแล้วหลายคนอยู่เหมือนกันแต่จริงเดี๋ยวสัก
คนนี้เขาเขาบาปหนักมากครับเขาอยากสารภาพอย่างยิ่ง
บาปหนัก
โอเคโอเคงั้นท่านลองเดินดูก่อนก็ได้
โอเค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 
ไปแล้ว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 
มาแล้วมาแล้วพี่เติ้ลพี่เติ้ลมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Role play role play role play
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้โหลงเพลง
อ้าวท่านท่านที่นั่งอยู่นั้นฉันเชิญสารภาพมาได้เลย
คุณจะพูดอะไรล่ะ
บิดเอาเรื่องที่ไปเกี่ยวเขา
ผม นอกใจเมียครับงี้
พูดออกมา
ได้ยินไหมท่าน
พูดออกมาพูดออกมา
ผมนอกใจเมียมานานแล้วครับ
อ่าได้เลยท่านข้าได้ยินแล้ว
ข้ามาสารภาพ
เติ้ลพูดดิ
เชิญ
พูดอะไร
เมียครับ
ท่านจะสารภาพคืออะไรว่ามาได้เลย
ผมนอกใจเอ่อภรรยาของผมครับ
ท่านทำมาสักระยะหนึ่งแล้วใช่ไหม
เอ่อข้าทำแล้วมันรู้สึกสนุก
อืมแล้วท่านคิดว่าต่อไปท่านจะทำอีกไหมนะ
เมื่อกี้ใครเปิดประตูวะ
วันนี้ข้าเลิกทำแล้วพรุ่งนี้ข้าอาจจะทำต่อก็ได้
จริงๆท่านควรจะเลิกทำนะ
ประตู
และถ้าเชื่อว่าถ้าท่านเลิกทำแล้วสิ่งที่มันจะเป็นสิ่งที่ดีต่อตัวท่านและถ้ามันเป็นสิ่งที่ดีต่อตัวท่านแล้วพระผู้เป็นเจ้าก็น่าจะให้อภัยท่านนะนะอืม
งั้นข้าขอทำให้หนำใจก่อนได้หรือเปล่า
อันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ตัวท่านเองด้วยนะ แล้วข้าก็ไม่มั่นใจว่าพระผู้เป็นเจ้าจะให้อภัยท่านในภายภาคหน้าอีกหรือเปล่า แต่ถ้า
เจ้าอีกแล้ว
เมื่อใดที่ท่านสำนึกตัวข้าว่าเขาน่าจะให้อภัยท่านนะนะอืมใช่แล้วท่านมีเรื่องประมาณนี้ใช่หรือไม่
ข้าข้ามีเรื่องจะสารภาพอีกเรื่องหนึ่ง
อาเชิญท่าน
ตอนช่วงเด็กๆข้าเคยแอบปีนเอ่อปีนดูเพื่อนเอ่อทำธุระในห้องน้ำ
อืมโอเคแล้วท่านรู้สึกผิดบ้างไหมล่ะเรื่องนี้
โอ้โหรู้สึกผิดด้วย
ข้ารู้สึกสนุกมากกว่า
แสดงว่าท่านน่าจะบาปหนานะเนี่ย
บาปนะ
ผมไม่เสกดิวโดให้เลย
สนุกแล้วต่อไปท่านคิดว่าท่านอยากจะทำอีกไหมอ่ะ
อ๋อตอนนี้ข้ามีอายุขึ้นแล้วข้าก็ไม่ทำแล้ว
อืม ถ้าเป็นเรื่องนี้เรื่องที่ท่านตัดสินใจอย่างนี้ข้าเชื่อว่าพระผู้เป็นเจ้าน่าจะให้อภัยท่านได้แล้วหวังว่า ท่านน่าจะ ไม่กลับไปทำในสิ่งที่มันไม่ดี
เฮ้ยมันเปลี่ยนบทเดิมไม่ไหวแล้วว่ะกามค้างอะเนี่ย
โอเค
ผมไม่ไหวผมไม่พูดเลยแหละผมขำชิบหาย
ท่านน่าท่านมีอีกไหมหรือท่านหมดแล้วข้าจะได้แนะนำ
พี่วันดิพี่วันอ่ะพูดเยอะ
ข้าหมดแล้วครับ
พี่วันพูดเยอะอ่ะดิ
ไม่เก่ง
เอาละตรงนี้นะจะเป็น คล้ายๆกับแท่นแล้วกันนะซึ่งข้าไม่รู้เหมือนกันว่าพระผู้เป็นเจ้าอยู่ที่นี่หรือเปล่านะ ท่านลอง ท่านท่านเคยขอพรไหมอ่ะอืม ซึ่งข้าไม่รู้เหมือนกันนะเมื่อ มันจะได้อะไรแต่ข้าแนะนำว่า เมื่อก่อนเนี่ยนะก่อนที่ท่านทั้งหลายจะมามีคนเคยขอพรที่นี่ด้วยแล้วจะได้ของบางอย่างที่
ไปเดินมาแล้วนะ
ไงเดียอาจจะจำเป็นใน
เป็นนักบวชจริงเนี่ย
ก็ได้
ต้องอัพคลิปนี้ลงแทนเลทเลยผมว่า
สมมุติข้าจะขอพรข้าก็จะยืนอยู่ตรงหน้าอย่างนี้ แล้วข้าก็จะ ทำการขอพรประมาณนี้
กิลลี่สีม่วงจง
ว่าท่านลืมโค้ดกด
อ้าววันนี้ข้าไม่เกี่ยวกับท่านนะ อ้าวข้าไม่มาได้ยังไง
ข้าขอสีดำทำไมได้สีนี้ ข้าขอสีดำทำไมได้สีนี้
อันนี้ข้าไม่รู้มันไม่เกี่ยวกับข้านะ
แสดงว่าข้ามีบุญอันยิ่งใหญ่ และใหญ่ยิ่ง พุทธะพุทธะ
หาสีดำอยู่
เห็นของกันใหญ่เดี๋ยวพระผู้เป็นเจ้าก็ส่งอะไรไม่ดีมาให้นะท่าน
ผมว่าไม่เอา
ข้าไม่รู้เลยนะ
ที่ฝ่ายแล้วคุณนะฝ่ายก่อน
ข้าคุกเข่าจนเจ็บเข่าแล้ว
ก็นั่นแหละท่านบางอย่าง ท่านขอมากไปมันก็จะไม่เป็นผลนะท่าน แต่ถ้าท่านขอดีๆก็อาจจะได้ข้าก็ไม่รู้แหละ
ข้าขอแค่เกลี่สีดำ
เป็นไงบ้างท่านท่านได้กระเป๋ามาแล้ว สุดยอดไหมท่านดีนี่
กระเป๋าน่าจะไม่ใช่ของข้า
มาใส่เค้กไปเนี่ย
อ้าว
อ้าว
เขาเป็นไรเหรือท่าน
สำลักบุญสิท่าน
มันกำลังเด็กมันกำลังเด็กนะท่าน
ข้าสำลักบุญครับท่าน
เสียงหลุดเอิร์ธเอิร์ธเปิดลำโพงเล่นเหรอ เสียงหลุดเสียงหลุดเมื่อกี้เนี่ย
ใช่เหรอ
เออไม่ไหวแล้ว
ผมน่าผมน่าจะเปิดเสียงพี่ดังผมน่าจะเปิดเสียงพี่ดังเกินมันแล้วเข้าหูฟังมั้ง
รู้จักกันไว้รู้จักกันไว้ชื่ออะไรอะไรต้องคุย กันดู
สวัสดีเช่นกัน
พี่เติ้ลเราต้องชื่อเรายังเราต้องชื่อเรายัง
ชื่ออะไรครับ
ชื่อตัวเองเลยเนี่ย
นี่ไงเสพยา
ชื่ออามี
เอาชื่อ
อาจารย์ไม่ล่ม
เนี่ยท่านท่านกีดี้สีสีชมพูเมื่อกี้ได้ไป ฉี่รถต่อหน้าแท่นบูชาท่าน
โอ้ย
ก็เลยได้สภาพอย่างนั้นนะท่านลองขึ้นไปดูสิ
มีซอมบี้ปลุกเหรอ
โอ้โหสดังเลยโอ้สดังเลย
โอเคครับเดี๋ยวผมไปฟาร์มก่อน
โอเคครับ ลองลอง ท่านท่านเพื่อนใหม่ทั้งหลาย
ไปด้วยได้หรือเปล่าครับ
อยากจะทำ
ไปครับนำบินบีซีไปไม่ด้วยเนี่ย
ผมไปไม่เป็นนะไปไม่ถูก
อ๋อ ผมมีมอเตอร์ไซค์แค่คันเดียวครับๆเป็นเมืองใหญ่นะครับวิ่งไปด้วยกันเนี่ย
เดี๋ยวผมวิ่งตามได้ไหมขับช้า ได้ครับได้ได้
เอาละใครจะเดินทางไปฟาร์มไหนอะไรยังไงลองไปดูก็ได้ครับหรืออยากจะลองสำรวจสถานที่นี้ให้โอเคก่อนก็ได้
ให้ท่านคนนี้เป็นผู้นำ
ส่วนใคร อืมส่วนส่วนตรงกองกำลังเซวรัสนะท่านไม่รู้ว่าใครอยู่บ้างอะนะแต่ถ้าเกิดมีคนในหน่วยอยู่ท่านลองหาความรู้เอาเองได้หมดเลยลองถามเขาดู ข้าไม่ได้สันทัดเกี่ยวกับเรื่อง อ่ากองกำลังเท่าไหร่อะนะ ท่านบิ๊กจะเป็นผู้ดูแลเรื่องกองกำลังแต่ถ้าไม่มีก็จะมีหลายๆท่านที่อยู่ฝ่ายนั้นอ่ะท่านถามความรู้จากเขาได้หมดเลย
โอเคครับ
ถ้าข้าตายข้าจะไปเกิดที่ใดเหรอ
อ่าแนะนำแนะนำให้ท่านท่านไปที่ที่พักก่อนนะท่านสร้างเตียงไว้อะท่าน แล้วก็ท่านสร้างรังเก็บของไว้ที่นั่นได้ก็จะดีมากท่าน เออท่านจะได้เกิดนี่ได้เลย
โอเคครับ
ได้ครับ
เออไม่ได้ว่ะ
แล้วก็
รถท่านกูไป
ท่านท่านสองท่านนี้อาจจะโซนๆกันนิดหน่อยนะท่านดูแลเป็นพิเศษหน่อย
อ๋อท่านกบมีเตียงหรือยังครับ
ข้าวางเตียงไม่ได้ ท่านกบ
ท่านลองพาไปดูสิว่าได้เป็นยังไงมีปัญหายังไง
วางไม่ได้ครับ
เตียงเตียงแบบนี้ก็ไม่ได้ครับเตียงสนาม
มันขึ้นมันสีแดงอะครับ
เอาเป็นหรือเปล่าเพื่อน
วางเป็นหรือเปล่าเพื่อน
ธงเต็มหรือเปล่า
น่าจะใช่ผมว่า
แต่ผมวางไกลๆก็ได้
เพื่อน
เดี๋ยววางตรงนี้ได้ครับ
เนี่ยตัวนี้ก็ได้ครับเนี่ย
เฮ้ยขอเชือกหน่อยเชือก
ไม่มีเชือกมีแต่ไม้
เดี๋ยวท่านพี่พาข้าไปเดี๋ยวท่านพี่พาผมไปฟังด้วยครับ
มีมีดชาเรียงครับ
มีครับมี
อ๋อ
ผมมีหอกทาซานละ พร้อมลุย
เอาเต้นเต้นไปไป
นำเลยครับนำเลย
ไปครับไปเมื่อข้างล่างนะ
เฮ้ย อย่างนี้
พี่ไม่โคตรช้าเลย